แบบบวกไปเรื่อยๆยิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยนะโอกาสที่มันจะเกิดสงครามขยายตัวตรงเนี้ย นะมันจะเข้าใกล้ 100% พูดง่ายๆเปอร์เซ็นต์ที่มันมีความเสี่ยงนะที่สงครามขยายตัว นะจะไปสู่สงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่าเนี่ยมันเข้าใกล้ 100% ด้วยการป้อนกลับแบบบวกอย่างเงี้ยที่ผมบอกมันจะให้ผลเชิงลบ อันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับเล่าสู่กันฟัง นะ New Residential นะที่อยู่อาศัยใหม่ ที่สร้าง ใน 70 กว่าเมืองหลัก นะในช่วงปีตั้งแต่ 2018 19 20 21 ยังดีอยู่นะสีเหลือง บูมอยู่ แต่พอมาเข้าปี 2022 23 นี่ไม่ดีละบัสไม่ดีละร่วงละ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัวฉุดให้เศรษฐกิจจีนเนี่ย ฟื้นยากฟื้นช้า